ไม่แน่ใจว่าองค์กรอย่างเช่นสหประชาชาติหรือรัฐบาลของอังกฤษของสหรัฐ รัฐบาลของรัสเซีย รัฐบาลของฝรั่งเศส รัฐบาลของจีนเนี่ยจะร่วมมือกันใช้กลไกที่มีอยู่ในเวทีของการประชุมระหว่างประเทศในการกดดัน ให้รัฐบาลของอัฟกานิสถานภายใต้การนำของกลุ่มสุดขั้วตาลีบานเนี่ย ปล่อยให้ผู้หญิงกลับไปเรียนหนังสือแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติได้หรือไม่ นี่น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่โจทย์สำคัญนะฮะของรัฐบาลของทุกประเทศ น่าจะเป็นวาระหลักขององค์กรภาคประชาสังคม NGO ไม่ว่าจะเป็น NGO ด้านสตรี NGO ด้านสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของเด็กทุกคนทั่วไปในโลก NGO ด้านการศึกษา คือผมพูดจริงฮะเห็นข่าวนี้ใน Reuters นะใน BBC นี่ผมดึงมาทั้งคู่เลย Reuters ก็รายงานว่าตกลงแล้วตาลีบันสั่งห้ามผู้หญิงเข้าเรียนในระดับอุดมศึกษา เขาค่อยๆเพิ่มมาตรการที่เลือกปฏิบัติต่อผู้หญิงอย่างกดขี่ข่มเหงอย่างไม่ให้โอกาสเลยแบบนี้เนี่ยมาเรื่อยๆหลังจากยึดอำนาจมาได้หลังจากที่อเมริกาถอนทัพออกมา แล้วโลกก็ดูเหมือนว่าไม่ได้สนใจใส่ใจใยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าดูเหมือนว่าโลกก็พร้อมที่จะลืมปัญหานี้ที่เกิดขึ้นในประเทศอัฟกานิสถานแต่ว่าผมพูดเลยว่านี่เป็นภารกิจซึ่งโลกนั้น ทอดทิ้งไม่ได้นะ คือโลกนั้นเหมือนกับจะลืมเรื่องนี้เมื่อสื่อไม่ได้สนใจแต่ตอนนี้สื่อก็หันมาสนใจแล้วเนี่ย BBC ก็พาดหัว ว่าตาลิบันเนี่ยโหดเหี้ยมขนาดไหน มันไม่ใช่ว่าผู้หญิงเรียนหนังสือในระดับมหาวิทยาลัยอุดมศึกษาไม่ได้หรอกคือ มันทั้งหมดเลยฮะตั้งแต่เด็กกันแหละ เรียนหนังสือตอนเป็นเด็กๆก็ไม่ได้คือเอาง่ายๆคือเป็นการปิดกั้นโอกาสของผู้หญิงสตรีทุกคน นะครับ ถ้าจะพูดถึง ระบอบเพทริอาร์กีซึ่งเป็นปัญหาจริงๆซึ่ง สร้างปัญหาไม่มีความเสมอภาคแล้วก็ทำให้ มีการเลือกปฏิบัติ มีการกดขี่ข่มเหงมีการริดรอนสิทธิเสรีภาพของผู้หญิงจริงๆนะ แบบที่ไม่ใช่แค่เป็นสตอรี่แต่เป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นจริงทางนโยบายเนี่ย นั่นคืออัฟกานิสถานในยุคตาลีบัน เห็นข่าวนี้แล้วเศร้านะฮะผมคิดว่ามันเป็นอะไรซึ่ง คือไม่ว่าจะเป็น UN ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐไม่ว่าจะเป็นประเทศอื่นน่ะ จีนรัสเซียไม่รู้สิคือแบบมันต้องทำอะไรสักอย่าง ให้เด็กผู้หญิงมันไม่ใช่แค่เด็กผู้หญิงละเราพูดถึงผู้หญิงทุกคนเลย ในประเทศอัฟกานิสถานเนี่ยไม่ได้ไปเรียนหนังสือ เข้าไปใช้สถานที่ ในสถาบันการศึกษาเนี่ยเข้าไปยังไม่ได้เลยฮะเขาไม่ให้เหยียบเข้าไปฮะ คืออยู่บ้านอย่างเดียว นะ มันเกินไปซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้สิมันต้องมีใครทำอะไรสักอย่าง นะครับตอนนี้มันแค่เป็นข่าวซึ่งมีการนำเสนอแต่มันเป็นวาระ ซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าภาพในการจัดการกลุ่มตาลีบันที่อัฟกานิสถาน